วันนี้คุณคุณไพบูลย์อยู่พรรคพลังประชารัฐใช่ไหมครับ
ใช่
ผมถามคุณไพบูลย์ว่าคุณไพบูลย์เป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่เท่าไหร่ของพรรคพลังประชารัฐ
ผมไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องเลย
อ่าไม่ไม่ใช่ครับคุณไพบูลย์ไม่ใช่ก็คือคุณไพบูลย์เนี่ยมาจากพรรคอ่า
ไม่แล้วคนไหนเป็น
อ่า
พรรคเดิม
ปฏิริษีลำดับ
พรรคเดิม
อ่าพรรค
ไหน
คือพรรคพระพุทธเจ้าอ่าแล้วกฎหมายข้อไหนบอกให้คุณไพบูลย์เนี่ยอ่ายุบพรรคตัวเองและไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ
เดิม อ่า
คือตอนนี้สสแต่ละคนในระบบปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเขามีลำดับหมดนะครับวันนี้ในห้าร้อยคนมีคุณไพบูลย์คนเดียวในประเทศไทยนี้ที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่บัญชีรายชื่อลำดับที่เท่าไหร่ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกนะครับคือผมไม่อยากมองเป็นเรื่องตลกแต่นี่มันไม่สมควรเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันแล้วที่บอกว่าแปดล้านเสียงเนี่ยคือในภายใต้กติกาทั้งหมดคสช.ยังคงอำนาจอยู่และจัดการเลือกตั้งเองและคุมเกมทั้งหมดไว้ แล้วมันจะมีแฟร์มันจะยุติธรรมกับประชาชนทั้งประเทศได้อย่างไรและวันนี้แม้แต่กกต.เองที่เป็นผู้จัดการเลือกตั้งก็ไม่สามารถบอกได้ว่าคุณไพบูลย์เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ลำดับเท่าไหร่ประเด็นคือคุณไพบูลย์ประชาชนเลือกมาแค่ สี่หมื่น กว่าเสียงไม่เคยมีประเทศไม่มีกฎหมายประเทศใดหรอกครับที่บอกว่าได้สได้ประชาชนเลือกมาแค่ สี่หมื่น กว่าเสียงแล้วได้สสคือผมไม่อยากใช้คำพูดว่าคุณไพบูลย์มาจากสสปฏิเสธผมไม่อยากใช้คำนี้ครับแต่สิ่งสำคัญวันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
อ่า
คือ
ซึ่ง
สูตรคำนวณกกตก็บอกไม่ได้
ผมก็จะลืมว่าคำถามเยอะ
คือคือเนี่ยผมต้องคือผมต้องอธิบายที่มาที่ไปว่า
ไม่แต่เดี๋ยวจดจดไว้ จดไว้ ค่ะ
ว่าคุณไพบูลย์มาได้ยังไงแล้วคุณไพบูลย์วันเนี้ยที่คุณไพบูลย์บอกว่าคุณไพบูลย์ อาอายแทนฝ่ายค้านที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผมไม่ได้สังกัดฝ่ายค้านนะครับคุณไพบูลย์ผมเป็นนักกิจกรรมเป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งวันนี้ผมอยากบอกว่า ถ้าผมเป็นคุณไพบูลย์นะผมก็อายที่ผมกินภาษีประชาชน ที่คุณไพบูลย์ คือเงินเดือนคุณไพบูลย์มาจากภาษีประชาชนผมก็อายแทนคุณไพบูลย์เพราะเงินเดือนมาจากภาษีประชาชนแล้วคุณไพบูลย์ไม่ได้ยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยและที่มาของคุณไพบูลย์ ไม่ ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมและก็ไม่เป็นประชาธิปไตยเลยซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ที่คุณไพบูลย์ ต้องต้องต้องคิดอะครับว่าคุณไพบูลย์มาจากประชาธิปไตยหรือไม่นะครับ